ณะนี้ ผมมาถึง ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชครับ จริงๆก็ เป็นขากลับแล้ว เพราะว่าวันนี้มาประชุมที่ทุ่งสงนะครับ ก็มาถึงก็ตกใจเลย เพราะว่าท่าอากาศยานใหม่อีกแล้วนะฮะ การท่าอากาศยานเรามีงบนะ ทำหลายสนามบินเลยนะครับ ก็มาให้ทุกท่าน ดูบรรยากาศนะฮะ ของสนามบินนครศรีธรรมราชมาใหม่แบบแปลกตาเลยครับจำไม่ได้เลย นะครับ มีความทันสมัยมีหลายชั้นนะเนี่ย แบบจนจนตกใจอะฮะเนี่ย เนี่ยคือเราพัฒนาไป เยอะเหมือนกันฮะ แล้วก็พา ทุกท่านชมบรรยากาศนะครับ มีคนมาต่อคิวทำ ธุรกรรมอะไรต่างๆนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตารางเที่ยวบินนะครับ ก็ มีนกแอร์ไทยไลออนแอร์เอเชียอะไรโอ้เยอะแยะเยอะแยะนะฮะเยอะแยะมากมาย ผมก็ มาถึงก่อนเวลาครับวันนี้ผมจะบินเข้ากรุงเทพนะตอนสองทุ่มสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งนะฮะ ก็มาก่อนเวลานะครับ นะเดี๋ยวว่าจะเดินไปหาอะไรทานสักหน่อยครับ เราก็ย้อนกลับมาที่ประชาสัมพันธ์นะครับ นครศรีธรรมราชไอ้โกปีอยู่ที่ไหนครับ
อ่ากบอยู่ด้านในค่ะ
อยู่ด้านใน
มีตั๋วเราเข้าได้
แล้วร้านเดิมอะที่มันอยู่
อ่า ย้ายมาที่นี่หมดแล้วค่ะ
ต้องต้องเข้าไปด้านในใช่ไหมฮะ
ต้องค่ะมีแจกหนังสือฟรีด้วยสิ
โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้เราผ่าน ที่ตรวจมาแล้วครับ ก็โอ้สนามบิน นราธิวาสเออไม่ใช่นราธิวาสนครศรีธรรมราชใหญ่มากเลยนะแล้วก็ร้านอาหารอะไรก็จัดเป็นระเบียบดูน่านั่งนะครับดู อ่าแบกกันย่อนแบบ ดูเป็นแบบตกแต่งสวยงามนะ นี่โกปี ก็โกปีกาแฟสด เออเรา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 จะไปร้านโกปีแบบปกติอ๋อเจอแล้วฮะนี่อยู่นี่อยู่ร้านนี้เองโกปี ไม่ได้มีที่นั่งเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าก็ คนก็มากันเต็มเลยฮะเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปก็ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านโกปีนะครับนครศรีธรรมราชนะก็ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ จาก เดิมที่แบบเป็นนั่งร้านนั่งๆแบบสบายๆอะเดี๋ยวนี้ก็เป็นร้านแบบดูทันสมัยฮะน่าดูดูเนี่ยให้ดู ตอนนี้มามันก็ค่ำค่ำๆแล้วนะค่ำๆแล้วคนก็จะเริ่มน้อยๆแล้ว ดูโอเคมากเลยครับสนามบินนครศรีธรรมราชนะ เนี่ยโกปีฮะ ก็เป็นบรรยากาศด้านระหว่างที่เรารออาหารนะก็จะเป็นที่รอ ของผู้โดยสารนะโอ้ดูใหม่โอโถงมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็ใครที่ไม่ได้มานครศรีธรรมราชมาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครับผมมาผมก็ยังงงเลยว่าเออร้านโกปีอะไรที่เคยกินร้านอะไรที่เคยนั่งเปลี่ยนไปหมดนะหาไม่เจอฮะเดี๋ยวนี้ร้านโกปีก็ เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะครับก็คือเอ่อเวลา ทานเนี่ยปกติเราออกจาก เอ่อเราบินมานครศรีธรรมราชใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเราก็ออกจาก ตัวเอ่อเกตด้านในเนี่ยออกไปด้านนอกแต่อยู่ในตัวอาคารแล้วก็สามารถจะทานได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ ผมบินมาลงนครศรีธรรมราชนี่ผมจะไม่ได้ทานโกปีที่ในสนามบินแล้วนะเพราะว่ามันอยู่ในส่วนขาออกฮะคือหมายความว่าถ้าเรา จะบินออกจากนครศรีธรรมราชเนี่ยเราถึงจะได้ทานร้านนี้ฮะ ก็นะ ก็ทานยากขึ้นนะไม่งั้นก็ต้องเข้าไปทานในเมืองเลยครับ มาดูน้องเขาส่ง โกปีให้เราครับ
เดี๋ยวงานแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราก็จะได้ทานโกปีแล้วนะเราได้อาหารแล้ว
พี่กินเลย บอกว่า
นะก็ ขนมจีบซาลาเปาครับ แล้วก็โกปีเดี๋ยวดูซิมันเป็นยังไงครับ อืม ไหนลองชิมดูก่อน อืม อืมอืมอืมเข้มข้นเหมือนเดิม